สวัสดีครับ วันนี้เราพูดถึงโปรแกรม G-Star Power นะครับ โปรแกรมคำนวณขนาดตัวอย่างเป็นคลิปที่ หก เนื้อหาในวันนี้จะพูดถึงสถิติ One-way ANOVA สำหรับโปรแกรม G-Star Power นั้นเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปเพื่อคำนวณหาขนาดตัวอย่าง เป็นโปรแกรมที่ให้ใช้ฟรีนะครับ อาจารย์หลายคนในประเทศไทยเนี่ยนิยมให้นิสิตนักศึกษาใช้แทนการคำนวณหา n จากทาโร่ยามาเน่นะครับ เพราะเชื่อว่าสถิติที่วิเคราะห์ข้อมูลนั้นที่แตกต่างกัน ย่อมต้องการขนาดตัวอย่างในการวิเคราะห์ที่แตกต่างกันไปด้วยเช่นเดียวกัน ขนาดตัวอย่างที่เหมาะสมในการวิเคราะห์มาไม่ควรจะมีขนาดตัวอย่างน้อยเกินไปหรือมากเกินไปนะครับแล้วก็นักวิจัยที่ใช้สูตรทาโร่ยามาเน่หรือสูตรคำนวณอื่นๆนั้น มักไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขข้อตกลงของผู้พัฒนาสูตร ยกตัวอย่างเช่น ใช้ทาโร่ยามาเน่คำนวณหา n จากนั้นก็ไปเก็บตามความสะดวกนะครับตัวอย่างที่ใช้นั้นควรจะเป็นตัวอย่างที่ถูกสุ่มตามโอกาสความน่าจะเป็นนะครับดังนั้นนะครับเมื่อเราไปเก็บตามสะดวกจึงตัวอย่างที่ได้จึงไม่ใช่ตัวแทนของประชากรนะครับทำให้การใช้ทาโร่ยามาเน่นั้นดูนะครับลดคุณค่าไปนะซึ่งเป็นผลเพราะว่าเรานำมาใช้ที่ไม่ค่อยถูกต้องนะครับ ทีนี้ทางเลือกใหม่ๆ ก็จะมี G-Star Power นะครับในการวิเคราะห์ที่จะหาขนาดตัวอย่างนะครับที่ขึ้นอยู่กับสถิตินะครับส่วนทาโร่ยามาเน่นั้นไม่ได้ขึ้นกับสถิตินะครับตัวทาโร่ยามาเน่นั้นขึ้นอยู่กับ population กับ n นะครับแต่ว่าตัว G power นั้นขึ้นอยู่กับสถิติที่เราใช้นะครับยกตัวอย่างเช่นสถิติสำหรับการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ย ถ้าเป็น t-test นะครับสองกลุ่มก็จะใช้ t-test สามกลุ่มขึ้นไปก็จะใช้ ANOVA นะครับ ทีนี้ใน One-way ANOVA นั้นก็เป็นการทดสอบความแตกต่างของค่าเฉลี่ยในประชากร สาม กลุ่มขึ้นไป บางครั้งก็จะเรียกว่า F-test นะครับ ถ้า significant จะทราบเพียงว่ามีเพียงมีอย่างน้อยหนึ่งคู่ที่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ แต่เราจะไม่ทราบว่าคู่ใดนะครับ จะต้องทำการวิเคราะห์เปรียบเทียบต่อโดยใช้ post hoc multiple comparison นะครับ ทีนี้ในการ run one way ANOVA นะครับ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ เวลาเราวิเคราะห์เราก็จะใช้หา n จาก G power เราก็ต้องใช้ mean n กับ standard deviation นะครับ ป้อนเข้าไป ซึ่งตัวนี้ก็จะได้เท่าไหร่ สองร้อยสิบ นะครับ ก็คือ เจ็ดสิบ นะครับเราก็ป้อน mean n แล้วก็ standard deviation each group แล้วก็คำนวณหา effect size จากนั้นส่งผลออก effect size มาที่นี่ แล้วก็คำนวณหา n ได้ สองร้อยสิบ นะครับ สองร้อยสิบ เรามี สาม กลุ่มก็ เจ็ดสิบ กลุ่มละ เจ็ดสิบ ทีนี้นะครับ อีกวิธีการหนึ่งก็คือดูที่ effect from variance นะครับ effect size from variance ตัวนี้เราก็ดูที่ eta square ครับ ก็เอา eta square มาใส่นะครับแล้วก็คำนวณหา ตัว effect size แล้วก็ส่ง effect size มาที่นี่คำนวณหา n อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าเอ๊สังเกตดีๆนะครับ จะเห็นว่ามันใช้คำว่า partial eta square แต่ว่าที่เรามีก็คือ eta square นะครับ เราจำเป็นจะต้องคำนวณหา partial eta square นะครับ หลังจากคำนวณหาแล้วเราจะได้ตัวนี้นะครับ partial eta square ก็คือจุดศูนย์เจ็ดสอง รู้สึกจะเท่ากันนะครับ เท่ากัน จากนั้นก็เอา partial eta square นั้นมาใส่นะครับ ก็ คำนวณหา effect size ส่ง effect size มาแล้วก็คำนวณหา n นะครับ ซึ่งก็ได้ สองร้อยสี่ คน หรือกลุ่มละ หกสิบแปด คนนะครับ ผมก็แนะนำนะ เก็บขั้นต่ำนะ ก็คือประมาณสัก เจ็ดสิบ ขึ้นไปนะครับ ถึงจะดี อ่ะ ทีนี้เรามาทดลองทำดูครับ ก่อนอื่นท่านเปิดโปรแกรมก่อนนะครับ เปิดข้อมูลมานะครับ จากนั้น run นะครับ ปกติเราจะวิเคราะห์ ANOVA ก็ไปที่ compare mean แล้วก็เลือก one way ANOVA นะครับ ตัว แปรตามที่เราใช้ก็คือน้ำหนัก แล้วก็ตัวอะไรครับ factor ก็คือตัว food นะครับ จากนั้นเราก็ตอบโอเคอ่าเราก็จะมาเลือกตัว contrast อ่าไม่ใช่ เลือกอ่า post hoc นะครับ อ่าผมเลือกเป็น Bonferroni แล้วกันนะครับ ตอบโอเคครับ อันนี้ก็คือเป็นการเปรียบเทียบนะครับ วิเคราะห์แล้ว significant ครับ แล้วก็มีการเปรียบเทียบคู่ที่ต่างกันก็คือตัวโปรตีนกับไฟเบอร์ ไฟเบอร์กับโปรตีนนะครับที่ต่างกันนะครับ อันนี้ก็คือ ANOVA ปกตินะ one way ANOVA ปกติ แต่ว่าเราจะเห็นว่าในการวิเคราะห์ครั้งนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่า eta square เท่าไหร่ครับ ในการวิเคราะห์ครั้งนี้เราไม่รู้ power อ่า effect size เท่าไหร่นะครับ effect size เราจะคำนวณหายังไงนะครับ เราไปที่ analyze เลือกเลือก compare mean นะครับ เลือกเลือก mean นะครับ อ่าจากนั้นก็ตัวแปรตามก็เป็นน้ำหนักครับ ตัวแปรอาหารที่ชอบก็เป็นตัวแปรอิสระนะครับ เรามาเลือก option นะครับ เราเลือก ANOVA table กับ eta ครับ จากนั้นก็ continue แล้วก็ตอบโอเคนะครับ ผลการวิเคราะห์ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่านะครับเราก็จะได้ ANOVA table เหมือนกับเมื่อกี้นะครับ ไม่ได้ต่างกันนะ อันเดียวกันนะครับ แต่ที่เราจะได้เพิ่มขึ้นมาก็คือ eta กับ eta square ตัวนี้ก็คือ effect size นะครับ effect size ซึ่งนะครับเราก็จะเอาตัวข้อมูลนี้นะครับไป ป้อนนะครับป้อนในตัวอะไรครับ ตัว ตัว G-power นะครับ สิ่งที่เราจะเลือกก็คือตัวนี้จะต้องเป็นอะไรครับ F-test แล้วก็ตัวนี้จะต้องเป็น one way ANOVA นะครับ อันนี้ ANOVA นะครับ ตัวนี้ one way นะครับ จากนั้นเราก็เลือก determine นะครับ แล้วก็มานะครับป้อนข้อมูลกันนะครับ ตัวที่เราจะป้อนนะครับ โอ้โหบังหมดเลย เดี๋ยวผมเลื่อนก่อนเนาะเลื่อนเออ โอเค ครับ อ่ะเลื่อนละ ทีนี้สิ่งที่เราจะป้องป้อนคือตัวไหนเอ่ย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ เราบอกว่าเราเลือกที่เป็น mean ครับ mean นะครับ อ่า mean ตัวนี้นะครับ เราก็ป้อนตัว mean ก็ สิบหกจุดห้าหกเจ็ด ห้าห้าจุดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง หกสองจุดแปดหนึ่ง นะครับ ไซส์ก็คือ สิบห้า สี่สิบห้า สี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ เป็น standard deviation within each group นะครับ ก็คือแต่ละกลุ่มนั้นมี standard deviation ยังไงบ้างนะครับ ทีนี้จะเห็นว่ามันมีตั้ง สาม ค่านะครับ เราจะเอาตัวไหน ถ้าแบบ pool ก็คือทั้งหมดนะก็คือ ยี่สิบ สิบสองจุดเจ็ดเก้า นะครับ แต่เขาไม่ได้บอกแบบ pool นะ pool ไม่ใช่ pool standard ดังนั้นมันเป็น ตัว each group นะครับ each group เนี่ยมันมีตั้ง สาม กลุ่มนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดเราต้องการ n น้อยๆ standard deviation ก็ใช้สัก สิบ นะครับ สิบจุดสองสี่ อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดต้องการ n เยอะนะ ก็ใช้ สิบสี่จุดสี่สาม นะครับ ก็คือตัวที่ standard เยอะสุดจะทำให้ n เราเยอะ ถ้า standard deviation น้อยจะให้ทำให้เรา n น้อย แต่ผมแนะนำเอากลางๆครับ ก็คือ สิบสองจุดสี่สี่ นะนะครับ ผมก็แนะนำเอาเท่าไหร่ครับ สิบสองจุดสี่สี่ห้าสี่ นะครับ จากนั้นก็คำนวณหา effect size แล้วก็ส่งไปนะครับ ส่งมาแล้วก็คำนวณนะครับ เราก็จะได้ตัว n นะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากได้ n น้อยๆนะ each group เราก็ต้องเลือกเล็กลงมาอีก สอง สี่ แปด สาม นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าอยากได้ n น้อยนะนะครับ จากนั้นก็ calculate effect size แล้วก็ส่งไป นะครับ แล้วก็คำนวณหา n จะเห็นว่า n เราลดลงละ จาก สองร้อยสิบ เหลือ สอง หนึ่งสี่สี่ ครับ ดังนั้นนะครับ การที่เราควรจะใช้เท่าไหร่เนี่ยนะครับ มันก็จะมีอีก choice หนึ่งครับ อีก choice หนึ่งคือการใช้ตัวอะไร นะครับ variance นะครับ variance ทีนี้เราได้ ดูที่ variance ดูนะครับ ในตัว variance เนี่ยนะครับ มันจะให้ตัว eta square มานะครับ eta square ที่ว่าก็คือจุดศูนย์เจ็ดสองนะครับ จุดศูนย์เจ็ดสองเนี่ยนะครับ ก็ป้อนเข้าไป แล้วก็ calculate effect size ส่ง effect size มา แล้วก็คำนวณหา n จะเห็นว่านะครับ ตัวนี้ได้ สองร้อยสี่ นะครับ สองร้อยสี่ นะ สองร้อยสี่ อ่าซึ่งจะใกล้เคียงกับตัวที่เราคำนวณก็คืออะไรครับ สองร้อยสิบ นะครับ ที่ผมแนะนำให้ใช้กลางๆก็คือ สองร้อยสิบ เนี่ยนะครับมันจะใกล้เคียงมากนะครับ ดังนั้นนะครับแนะนำให้ใช้ถ้าคำนวณโดย standard deviation ก็เอา standard deviation ตัวกลางครับ ตรงกลางๆนะกลุ่มกลางๆคำนวณ หรือไม่เราก็คำนวณหาจากตัว effect size ของ variance เลยนะครับซึ่งจะได้ตัวนี้นะครับ เราก็จะได้ สองร้อยสี่ นะครับ ทีนี้นะครับในการคำนวณนั้นนะครับ เราจะใช้ตัว eta square นะนะครับ แต่ว่า ตัว eta square กับตัวที่เราต้องเติมนั้นนะครับ มันมีคำว่า partial ด้วยนะครับ partial partial eta square นั้นกับ eta square นั้นจะแตกต่างกันเล็กน้อย ตรง eta square นั้นจะยังไม่ได้อะไรนะครับ adjust นะครับ มันจะออกเอ่ออะไรครับ เป็นการประมาณค่าที่ over ไปนิดนึงนะครับตัวตัว partial eta square นั้นจะ มีความน่า น่าเชื่อถือหรือเป็น standard มากกว่านะครับ ดังนั้นการป้อนใน G-Power เขาก็เลยแนะนำให้ใช้ partial partial eta square นะครับ ทีนี้ตรงนี้เรานะใช้ eta square ไม่ได้แล้ว เราก็ไปคำนวณหา partial eta square นะครับ เราไปที่ analyze เลือกนะครับ จี แอล เอ็ม เลือก univariate นะครับตัวแปรตามเราเป็นน้ำหนักครับ Fix นั้นเราก็จะเป็น food ครับ จากนั้นเราเลือก option นะครับ เลือก estimate effect size ครับ จากนั้น continue นะครับ ตอบโอเคนะนะครับ เราจะได้ partial eta square เราไปดูที่ food นะครับ เพราะตัวแปรที่เราพูดถึงคือตัวแปร food ได้ partial eta square ก็คือจุดศูนย์เจ็ดสอง ซึ่งเท่ากับตัวเดิมนะนะครับ กรณีตัวอย่างที่ผมยกมาเนี่ยนะครับ ตัว partial eta square ดันเท่ากับ eta square นะครับก็คือเท่ากัน ดังนั้นค่า n ที่ได้ก็เลยเท่ากันนะครับ เพราะว่าเมื่อคำนวณ effect size แล้วก็จะได้เท่ากัน แล้วก็ n ก็เท่ากันนะครับ ดังนั้นนะครับ เราสามารถที่จะเลือกใช้ ตัวค่าเฉลี่ย กับ standard deviation หรือจะใช้ partial eta square คำนวณก็ได้ครับ แต่อย่าลืมนะนะครับ eta square กับ partial eta square นั้นไม่จำเป็นจะต้องเท่ากันนะครับ โอเค ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษ ใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ